คาเฟ่มหาชนแต่ว่าไม่ใช่คนมหาชัยนะครับ พามาดูร้านฮิตที่บางแสนนะร้านใหม่ด้วยกับร้าน Boobun cafe ร้านอยู่ใกล้ๆกับวงเวียนบางแสนนะครับร้านไม่เล็กนะครับผมที่นั่งก็เยอะโยเมนูน่ารักน่ารักที่นี่เขาจะเป็นร้านขนมหวานนะครับก็เชื่อว่าก็ต้องผ่านตากันมาบ้างเราสั่งมาประมาณ 4 เมนูนะครับผมตัวนี้เป็นขนมปังชาไทยนะ ด้านนอกก็จะเป็นขนมปังนุ่มๆอย่างนี้สอดไส้ชาไทยหอมๆตัวนี้ไม่หวานมากแต่ก็ใช้ได้อยู่นะครับกินชาหอมมากอร่อยครับผมตัวนี้ส่วนอีกตัวจะเป็นขนมปังนะ <laughs> โอ้ด้านในเป็นไส้ไว้มอนะครับด้านนอกก็มีโรยเหมือนผงโอวัลตินนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าใช่ไหมนะแต่อร่อยนะครับผมตัวนี้ใครมาแนะนำให้ลองสั่งเมนูที่ร้านยังมีอีกเยอะนะครับแต่ว่าตัวที่สั่งมานี่เห็นรีวิวเยอะ <laughs> อ้าวอร่อยสมรีวิวนะครับผมใครมาต้องลองสั่งนะตัวนี้สี่เหลี่ยมๆนี่เขาจะทำเหมือนเฉาก๊วยนะครับรสชาติก็ขายจริงๆนะด้านนอกเป็นขนมปังนะครับด้านในจะมีแบบครีมแล้วก็จะมีเหมือนไข่มุกด้วยด้านบนโรยน้ำตาลแดงเฮ้ยเหมือนเฉาก๊วยจริงนะตัวนี้นอกจากขนมและเครื่องดื่มเขาก็มีนะครับใครหาร้านขนมในบางแสนก็อย่าพลาดร้านนี้กดบันทึกโพสต์ไปด้วยนี่เราจะอ้วนไปด้วยกันเอ้าแหล่งท่องเที่ยวแหล่งกินฝากติดตามนะครับสวัสดีครับผม